ครั้งที่ 24
ที่ถามว่าได้มาโดยวิธีการอย่างไร คงจะไม่คิดว่านอกตำราใช่ไหมคะ ตำราคืออะไรคะพระไตรปิฎก ท่านผู้ใดสงสัยก็ศึกษาดูได้ตั้งแต่ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยค่ะสะสมเหตุปัจจัยที่จะให้เกิดนามและรูปต่างๆกัน ไม่เหมือนกัน แต่ละคนจะคิดก็ต้องคิดถึงสิ่งที่เคยเห็นเคยได้ยินเคยได้กลิ่นเคยรู้รสเคยพอใจเคยไม่พอใจ เพราะฉะนั้นจะวางกฎเกณฑ์ให้ขณะนี้รู้นามนั้นขณะนั้นรู้รูปนี้ได้ยังไงในเมื่อเหตุปัจจัยอาจจะทำให้โลภะของคนหนึ่งเกิด สำหรับอีกคนหนึ่งเป็นโทสะสำหรับอีกคนหนึ่งเป็นกุศลแล้วแต่ว่าในขณะนั้น นามชนิดใดเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วแต่ละคนเนี่ยค่ะบังคับสติให้เกิดพร้อมๆกันได้ไหม ก็ไม่ได้ บางคนขณะนี้ไม่เกิดต่อไปอีกประเดี๋ยวหนึ่งสติก็เกิดขึ้นและเมื่อเกิดแล้วคนนั้นจะรู้ที่เสียงว่าเป็นสภาพที่ปรากฏให้รู้ได้เฉพาะทางหูเท่านั้นอีกคนหนึ่งอาจจะรู้ที่ได้ยินอีกคนหนึ่งอาจจะรู้ที่เย็นอีกคนหนึ่งอาจจะรู้ที่เมื่อยอีกคนหนึ่งอาจจะรู้ที่กำลังคิดนึกก็ได้ ก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่เหตุปัจจัยทั้งสิ้นไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดสามารถที่จะวางกฎเกณฑ์แบบฉบับได้เลย ปัญหานี้ควรจะเปลี่ยนเป็นว่าการมีแบบฉบับวางกฎเกณฑ์นั้นอยู่ที่ไหนในพระไตรปิฎก มีท่านผู้ใดยังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ นาวาสูตรที่8มีข้อความว่า ก็บุคคลพึงรู้แจ้งธรรมะจากบุคคลใด พึงบูชาบุคคลนั้นเหมือนเทวดาบูชาพระอินทร์ฉะนั้น การที่บุคคลหนึ่งบุคคลใดจะมีความนอบน้อมเคารพ ในครูอาจารย์หรือว่าผู้ที่ให้ความเข้าใจเรื่องธรรมะนั้น ก็จะต้องกระทำในฐานะที่สมควรด้วย เพราะเหตุว่าบางท่านนั้นเคารพในครูอาจารย์เกินพระรัตนตรัย ต้องขอประทานโทษที่จะใช้คำนี้เพราะเหตุว่าบางท่านไม่สนใจที่จะสอบทานเทียบเคียงกับพระธรรมวินัยแล้วแต่ว่าผู้ที่เป็นครูอาจารย์นั้นจะกล่าวว่าอย่างใดก็พึงพอใจในเหตุผลของผู้นั้นโดยที่ไม่เทียบเคียงเหตุผลไม่สอบทานกับพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะเหตุว่าการที่จะเคารพบุคคลที่เป็นครูอาจารย์นั้นก็ต้องเคารพในส่วนที่เป็นครูอาจารย์ ไม่เหนือกว่าการเคารพในพระรัตนตรัยคือในพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระธรรมและในพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นก็เคารพครูอาจารย์ในความเมตตาที่ท่านอนุเคราะห์แสดงธรรมะอุปการะเกื้อกูลให้ได้เข้าใจธรรมะแต่ว่าจะต้องสอบทานธรรมะนั้นกับพระธรรมวินัยจนกระทั่งให้ได้เหตุผล แต่ว่าไม่ใช่จะไปลบหลู่ครูบาอาจารย์ซึ่งอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกับพระธรรมวินัยที่ได้สอบทานแล้ว ในที่นี้จึงกล่าวว่า ก็บุคคลพึงรู้แจ้งธรรมะจากบุคคลใด พึงบูชาบุคคลนั้นเหมือนเทวดาบูชาพระอินทร์ฉะนั้น ผู้ที่เคารพนอบน้อมบุคคลที่เป็นครูอาจารย์ก็เป็นผู้ที่มีคุณความดี ก็เปรียบได้กับเทวดาส่วนครูอาจารย์ซึ่งให้ความรู้ธรรมะนั้นก็เปรียบได้กับพระอินทร์ซึ่งเป็นหัวหน้าของเทวดา ไม่ใช่ให้สูงเหนือพระรัตนตรัยไม่ใช่ให้สูงเหนือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ว่าให้พึงบูชาเหมือนเทวดาบูชาพระอินทร์ และมีข้อความต่อไปว่า บุคคลซึ่งจะพึงเป็นที่เคารพบูชานั้น บุคคลนั้นเป็นพหุสูตร ผู้อันเตวาสิกบูชาแล้ว มีจิตเลื่อมใสในอันเตวาสิกนั้น ย่อมชี้แจงธรรมะให้แจ่มแจ้ง นี่ก็ต้องทั้งสองฝ่าย คือทั้งผู้ที่ชี้แจงธรรมะ และก็ผู้ที่รับฟังธรรมะด้วย ซึ่งผู้ที่ได้รับการนอบน้อม ก็ต้องมีจิตเลื่อมใสในผู้รับฟังธรรมแล้วก็ชี้แจงธรรมะให้แจ่มแจ้งเป็นการอุปการะด้วย บุรุษผู้มีปัญญา ไม่ประมาท คบบุคคลผู้เป็นพหุสูตรเช่นนั้น กระทำธรรมะนั้นให้มีประโยชน์ ใคร่ครวญแล้วปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรม ย่อมเป็นผู้รู้แจ่มแจ้ง แสดงธรรมะและเป็นผู้ละเอียด พยัญชนะในพระไตรปิฎก ละเอียดมาก เวลาที่จะแสดงธรรมในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็มีอรรถพยัญชนะสมบูรณ์ในข้อความนั้นแม้แต่ผู้ที่ เป็นผู้มีปัญญาไม่ประมาทคบบุคคลผู้เป็นพหุสูตรเช่นนั้น ก็ต้องกระทำธรรมะนั้นให้มีประโยชน์การที่จะกระทำธรรมะให้มีประโยชน์ ก็คือใคร่ครวญแล้ว ปฏิบัติธรรมะสมควรแก่ธรรม ย่อมเป็นผู้รู้แจ่มแจ้งแสดงธรรมะแก่ผู้อื่นและเป็นผู้ละเอียด เมื่อรู้ธรรมะแจ่มแจ้งแล้วก็ไม่พึงเป็นผู้ที่ไม่แสดงธรรมนั้นแก่ผู้อื่น ควรจะแสดงธรรมะที่ได้ศึกษาได้ใคร่ครวญได้พิจารณาได้เข้าใจแล้วนั้นต่อต่อไป ด้วยความเป็นผู้ละเอียด อย่าเป็นผู้ที่ฟังเผินๆหรือว่าจับข้อความจากธรรมะเพียงเผินๆไม่ใคร่ครวญพิจารณาให้รอบคอบก่อนแล้วแสดงแก่ผู้อื่นเพราะเหตุว่าอันนี้ก็จะเป็นอันตรายมากทีเดียวถ้าผู้ฟังเกิดความเข้าใจผิดเห็นผิดปฏิบัติผิดตามไปด้วย ข้อความต่อไปมีว่า อันเตวาสิก ซ่องเสพ อาจารย์ผู้ประกอบด้วยธรรมะน้อย เป็นคนเขลา ผู้ยังไม่บรรลุประโยชน์และริษยา ไม่ยังธรรมะให้แจ่มแจ้งในศาสนานี้เทียว ยังข้ามความสงสัยไม่ได้ ย่อมเข้าถึงความตาย นี่ก็เป็นอันตรายอีกเหมือนกัน ที่ว่าถ้าอันเตวาสิกซ่องเสพอาจารย์ผู้ประกอบด้วยธรรมะน้อยผู้เป็นคนเขลาผู้ยังไม่บรรลุประโยชน์และริษยา ไม่ยังธรรมะให้แจ่มแจ้งในศาสนานี้เทียว ยังข้ามความสงสัยไม่ได้ย่อมเข้าถึงความตาย เพราะเหตุว่าธรรมะนั้นไม่สามารถจะอุปการะให้พ้นจากความตาย ให้พ้นจากการที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะต่อๆไปได้ แต่ถ้าผู้นั้นไม่เป็นผู้เขลาไม่เป็นผู้ที่ มีธรรมะน้อย ก็ย่อมจะอุปการะสามารถที่จะทำให้อันเตวาสิกผู้ที่เป็นศิษย์นั้น บรรลุประโยชน์และพ้นจากความตายได้ ข้อความต่อไปว่า บุคคลไม่ยังธรรมะให้แจ่มแจ้งแล้ว ไม่ใคร่ครวญเนื้อความในสำนักแห่งบุคคลผู้เป็นพหุสูตรทั้งหลาย ไม่รู้ด้วยตนเองยังข้ามความสงสัยไม่ได้ จะสามารถให้ผู้อื่นเพ่งพินิจได้อย่างไร เหมือนคนข้ามแม่น้ำที่มีน้ำมากมีกระแสไหลเชี่ยว ถูกน้ำพัดลอยไปตามกระแสน้ำจะสามารถช่วยให้ผู้อื่นข้ามได้อย่างไรฉะนั้น ผู้ใดขึ้นสู่เรือที่มั่นคง มีพายและถ่อพร้อมมูล ผู้นั้นรู้อุบายในเรือนั้น เป็นผู้ฉลาด มีสติ พึงช่วยผู้อื่นแม้จำนวนมากในเรือนั้นให้ข้ามได้แม้ฉันใด ผู้ใดไปด้วยมรรคยานทั้งสี่ อบรมตนเป็นพหุสูตร ไม่มีความหวั่นไหวเป็นธรรมดา ผู้นั้นแลรู้ชัดอยู่ พึงยังผู้อื่นผู้ตั้งใจสดับ และสมบูรณ์ด้วยธรรมะอันเป็นอุปนิสัยให้เพ่งพินิจได้ฉันนั้น เพราะเหตุนั้นแล บุคคลควรคบสัปบุรุษผู้มีปัญญาเป็นพหุสูตร บุคคลผู้คบบุคคลเช่นนั้น รู้ชัดเนื้อความนั้นแล้วปฏิบัติอยู่ รู้แจ้งธรรมะแล้วพึงได้ความสุข เป็นข้อความในพระไตรปิฎก ซึ่งได้กล่าวเตือนถึงในเรื่องการใคร่ครวญธรรมะ เพราะเหตุว่า อุปมาเหมือนกับคนข้ามแม่น้ำที่มีน้ำมาก มีกระแสไหลเชี่ยว ถูกน้ำพัดลอยไปตามกระแสน้ำ ย่อมไม่สามารถจะช่วยให้คนอื่นข้ามได้ แต่ผู้ใดขึ้นสู่เรือที่มั่นคง มีพายและถ่อพร้อมมูล ผู้นั้นรู้อุบายในเรือนั้น ถึงแม้ว่าเราจะได้ฟังเรื่องของ มรรคมีองค์แปด ว่าในการที่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้นั้น จะต้องเจริญสติ จะต้องเป็นผู้ที่เจริญมรรคมีองค์แปด แต่ถ้าไม่พิจารณาไม่ใคร่ครวญในมรรคทั้งแปดนั้นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง ด้วยความแยบคาย คือด้วยความสมบูรณ์พร้อมของเหตุผล ก็เท่ากับผู้ที่ไม่รู้อุบายในเรือ มีเรือจริง มีของหลายอย่างในเรือนั้น แต่ไม่ทราบว่า ของนั้น เพื่อประโยชน์อะไร ก็ไม่สามารถที่จะใช้เรือนั้นให้เป็นประโยชน์ได้ฉันใด ในเรื่องของมรรคมีองค์แปดก็เช่นเดียวกัน คือจะต้องมีการศึกษาให้เข้าใจเรื่องของมรรคมีองค์แปด ไม่ให้คลาดเคลื่อนไขว้เขว แล้วจึงจะเป็นผู้ที่รู้อุบายในเรือนั้น สามารถที่จะใช้ประโยชน์ให้เรือนั้นถึงฝั่งได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ถ้าท่านผู้ใดมีพระธรรมวินัยเป็นศาสดา แล้วก็มีครูบาอาจารย์ ผู้อุปการะให้ความรู้ความเข้าใจ แต่ว่าผู้ที่ยังไม่รู้แจ้งธรรมะนั้น ถ้า มีความ มั่นใจในบุคคล โดยที่ไม่สอบทานธรรมะ ซึ่งได้ฟังจากบุคคลนั้น กับธรรมวินัย ก็ย่อมจะเป็นอันตรายได้ เพราะเหตุว่ายังไม่ทราบถึงความลึกซึ้งของธรรมะ และก็อาจจะเข้าใจธรรมะคลาดเคลื่อนไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะฟังธรรมะจากใคร ก็ควรที่จะได้พิจารณาใคร่ครวญสอบทานอยู่เสมอจนกระทั่งได้เหตุผลที่สมบูรณ์ ถ้าท่านศึกษาหรือว่าอ่าน ในพระไตรปิฎกจะพบว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ที่ท่านข้องใจ จะมีคำอธิบายอย่างละเอียด และอีกประการหนึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ทราบว่าบุคคลในครั้งโน้นท่านมีความสงสัยกันเรื่องอะไร ท่านสนทนากันเรื่องอะไร เพราะเหตุว่าการสนทนาธรรมะ มีเรื่องที่จะสนทนามากมายหลายประการ จะสนทนาเรื่องอริยสัจสี่จะสนทนาเรื่องปฏิจจสมุปปาทะจะสนทนาเรื่อง มรรคมีองค์แปด จะสนทนาเรื่องญาณนะจะสนทนาเรื่องอะไรก็มีมากมายหลายเรื่อง แล้วก็บุคคลในครั้งโน้นท่านคิดยังไงท่านถามยังไง ก็เป็นการที่ว่าถ้าท่านศึกษาพระไตรปิฎกมากขึ้นท่านก็จะได้ความรู้ความแจ่มแจ้งมากขึ้นด้วย แต่ว่าจะเห็นได้ว่าบุคคลซึ่งศึกษาธรรมะมีความเข้าใจธรรมะ จะไม่เห็นว่าตนเองนั้นสำคัญแต่ว่าสิ่งสำคัญคือพระธรรมวินัยสิ่งสำคัญคือพระรัตนตรัย ท่านเหล่านั้นจะไม่คิดถึงตัวท่านเป็นใหญ่ไม่คิดถึงว่าให้ใครๆมาเคารพกราบไหว้นับถือเป็นครูบาอาจารย์เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีศิษย์หรือว่ามีผู้ฟังธรรมะมากๆท่านเหล่านั้นจะไม่คิดถึงตัวท่านเลยแต่จะคิดถึงพระธรรมวินัยแล้วก็คิดถึงพระรัตนตรัยเป็นใหญ่ ที่จะยกตัวอย่างอีกสูตรหนึ่งเพื่อจะให้ท่านเห็นถึงความคิดหรือว่าความข้องใจของบุคคลในครั้งนั้นหรือหัวข้อที่บุคคลในครั้งนั้นสนทนาธรรมกันแล้วก็ธรรมะที่ได้ฟังจะอุปการะแก่ผู้ฟังยังไง ในมัชฌิมนิกายมัชฌิมปัณณาสพรามณวรรค โคตะมุขสูตร ซึ่งเป็นสมัยที่พระผู้มีพระภาค เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว สมัยหนึ่ง ท่านพระอุเทน อยู่ณเขมิยะอัมพวัน ใกล้เมืองพาราณสี สมัยนั้นมีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโคตมุขะ ได้ไปถึงเมืองพาราณสีด้วยกรณียกิจบางอย่าง แล้วก็เดินเที่ยวเล่นไปมาเป็นการพักผ่อน แล้วก็ได้เข้าไปที่เขมิยะอัมพวัน ครั้งนั้นท่านพระอุเทนจงกรมอยู่ในที่แจ้ง โคตมุขะพราหมณ์ก็เข้าไปหาปราศัยแล้วก็เดินตามท่านพระอุเทนผู้ซึ่งกำลังเดินจงกรมอยู่ และได้กล่าวกับท่านพระอุเทนว่า ดูกระสมณะผู้เจริญ การบวชอันชอบธรรมย่อมไม่มี ในเรื่องนี้ข้าพเจ้ามีความเห็นอย่างนี้ เพราะบัณฑิตทั้งหลายเช่นท่านไม่เห็นข้อนั้นหรือไม่เห็นธรรมะในเรื่องนี้ คือว่าโคตมุขพราหมณ์ ไม่เห็นประโยชน์ของการบรรพชาอุปสมบทเป็นบรรพชิตเลยจึงได้กล่าวว่าการบวชอันชอบธรรมย่อมไม่มี พราหมณ์เองมีความเห็นว่าการบวชเป็นบรรพชิตไม่มีประโยชน์แต่ท่านพระอุเทนเป็นบรรพชิตเพราะฉะนั้นความเห็นของท่านพระอุเทนกับความเห็นของโคตมุขพราหมณ์นั้นก็ย่อมจะต่างกัน ซึ่งเมื่อโคตมุขะกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท่านพระอุเทนลงจากที่จงกรมเข้าไปยังวิหาร แล้วนั่งบนอาสนะที่จัดไว้ แม้โคตมุขพราหมณ์ก็ลงจากที่จงกรม เข้าไปยังวิหารแล้วยืนณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วท่านพระอุเทนก็ได้กล่าวกับโคตมุขพราหมณ์ว่า ดูกระพราหมณ์ อาสนะมีอยู่ ถ้าท่านปรารถนาก็เชิญนั่งเถิด นี่เป็นคำเชิญของ พระภิกษุในครั้งอดีต สำนวนก็ไพเราะคือแล้วแต่ว่าผู้ฟังปรารถนาจะนั่งก็นั่งได้ไม่ปรารถนาจะนั่งก็แล้วแต่อัธยาศัย โคตมุขพราหมณ์ก็กล่าวว่า ก็ข้าพเจ้ารอการเชื้อเชิญของท่านพระอุเทนนี้แลจึงยังไม่นั่ง เพราะว่าคนเช่นข้าพเจ้า อันใครไม่เชื้อเชิญก่อนแล้วจะพึงสำคัญการที่จะพึงนั่งบนอาสนะอย่างไร นี่ก็เป็นธรรมเนียมของพราหมณ์ ถ้าไม่มีการเชื้อเชิญแล้วก็ย่อมไม่นั่ง หรือว่าผู้ที่เป็นแขกก็เหมือนกันถ้าเจ้าของสถานที่ยังไม่เชื้อเชิญก็ย่อมไม่นั่ง และโคตมุขพราหมณ์ก็ถือเอาอาสนะต่ำแห่งหนึ่งเพราะท่านก็ทราบว่าท่านไม่ได้เป็นบรรพชิตเพราะฉะนั้นก็นั่งที่อาสนะที่ต่ำกว่า ครั้นแล้วได้กล่าวกับท่านพระอุเทนมีข้อความเหมือนกับที่กล่าวกับท่านพระอุเทนตอนที่ท่านพระอุเทนยังเดินจงกรมอยู่ที่เขมิยะอัมพวัน คือดูกระสมณะ การบวชอันชอบธรรมย่อมไม่มีในเรื่องนี้ข้าพเจ้ามีความเห็นอย่างนี้เพราะบัณฑิตทั้งหลายเช่นท่านไม่เห็นข้อนั้นหรือไม่เห็นธรรมะในเรื่องนั้น ฟังดูตอนต้นๆเผินๆเหมือนกับจะไม่มีอะไรเกี่ยวกับการเจริญสติปัฏฐานเลย แต่ขอให้ทราบว่าผู้ที่เป็นบัณฑิต ไม่ว่าหัวข้อของธรรมะที่มีผู้นำมาสนทนากับท่านนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามท่านน้อมไปสู่เหตุและผลของการปฏิบัติในตอนสุดท้ายเสมอซึ่งก็จะทำให้ผู้ที่ได้ฟังนั้นเข้าใจแจ่มแจ้งขึ้น แต่ขอให้ฟังการสนทนาระหว่างท่านพระอุเทนกับ โคตมุขพราหมณ์ต่อไป ท่านพระอุเทนกล่าวว่า ดูกระพราหมณ์ ถ้าท่านพึงยอมคำที่ควรยอม และพึงคัดค้านคำที่ควรคัดค้านของเรา อันหนึ่ง ท่านไม่พึงรู้เนื้อความแห่งภาษิตใด พึงซักถามเราในภาษิตนั้นให้ยิ่งขึ้นไปว่า ดูกระท่านอุเทนภาษิตนี้อย่างไรเนื้อความแห่งภาษิตนี้เป็นไฉน เพราะทำได้อย่างนี้เราทั้งสองพึงมีการเจรจาปราศัยในเรื่องนี้กันได้ คือก่อนที่จะสนทนากัน ก็จะต้องตกลงกันซะก่อนว่าถ้ามีข้อความใดที่เป็นเหตุผลก็จะต้องยอมรับตามเหตุผลนั้นถ้ามีสิ่งใดที่พึงคัดค้านไม่เห็นด้วย ก็ขอให้แสดงความคิดเห็นคัดค้านที่ไม่เห็นด้วยนั้นและถ้ามีภาษิตคำใดที่ไม่เข้าใจชัดก็ขอให้ถามเพื่อให้เข้าใจภาษิตนั้นชัดเจนขึ้นจึงจะสนทนากันในเรื่องของธรรมะ ซึ่ง โคตมุขพราหมณ์ก็รับว่าจะกระทำเช่นนั้น ท่านพระอุเทนก็กล่าวว่า ดูกระพราหมณ์ บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกเป็นไฉน จำพวกที่หนึ่งเป็นผู้ทำตนให้เดือดร้อนประกอบความขวนขวายในการทำตนให้เดือดร้อน ประเภทที่สองเป็นผู้ที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนประกอบความขวนขวายในการทำผู้อื่นให้เดือดร้อน จำพวกที่สามเป็นผู้ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน ประกอบความขวนขวายในการทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน จำพวกที่สี่ไม่เป็นผู้ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนไม่ประกอบความขวนขวายในการทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนเป็นผู้ไม่มีความหิว เป็นผู้เย็นเสวยแต่ความสุขมีตนเป็นดังพรหมอยู่ในปัจจุบัน แล้วท่านพระอุเทนก็ถามโคตมุขพราหมณ์ต่อไปว่า ดูกระพราหมณ์ บรรดาบุคคลสี่จำพวกนี้บุคคลไหนย่อมยังจิตของท่านให้ยินดี มีบุคคลอยู่สี่ประเภทแต่ว่าต่อไปพราหมณ์นี่ก็จะขอให้ท่านพระอุเทน บรรยายขยายความชี้แจงเรื่องบุคคลสี่นี้โดยละเอียดอีก แต่ว่าก่อนอื่นท่านพระอุเทนก็ได้ถามโคตมุขพราหมณ์ก่อนว่าในบุคคลสี่ประเภทนี้สี่จำพวกนี้บุคคลใดย่อมยังจิตใจของโคตมุขพราหมณ์ให้ยินดีได้ ซึ่งโคตมุขพราหมณ์ก็ได้กล่าวตอบว่าบุคคลจำพวกที่สี่คือผู้ที่ไม่ยังทั้งตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อน ไม่ขวนขวายในการประกอบความเดือดร้อนทั้งกับตนเองและผู้อื่น ย่อมยังจิตของโคตมุขพราหมณ์ให้ยินดีได้ ซึ่งท่านพระอุเทนเมื่อได้ฟังแล้วก็ถามเหตุผลจริงๆ ท่านสนทนาธรรมกันจริงๆ ต้องการเหตุผลจริงๆ ไม่ใช่ว่าเมื่อตอบแล้วก็พอใจในเหตุผลนั้นโดยง่าย เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าโคตมุขพราหมณ์จะได้ตอบอย่างนั้นแล้ว ท่านพระอุเทนก็ยังต้องการเหตุผลว่าเพราะเหตุใดบุคคลที่ไม่เป็นผู้ทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อน ไม่ประกอบความขนขวายในการทำตนและผู้อื่นให้เดือดร้อนนั้น จึงเป็นผู้ที่ทำให้จิตของโคตมุขพราหมณ์ยินดีได้ ซึ่งโคตมุขพราหมณ์ก็ได้ ชี้แจงให้ฟังว่า สำหรับผู้ที่ทำตนให้เดือดร้อน ประกอบความขนขวายในการทำตนให้เดือดร้อนนั้น ย่อมทำตนผู้รักสุข เกลียดทุกข์ ให้เดือดร้อน ให้เร่าร้อน เป็นความจริงใช่ไหมคะ ที่ว่าทุกคนต้องการความสุข ไม่มีใครต้องการความทุกข์เลย แล้วไปทรมานตัวทำไม ไปทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ทำไม เพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเมื่อข้อปฏิบัตินั้นเป็นเช่นนั้น คือเป็นผู้ที่กระทำตนให้เดือดร้อน และก็ประกอบความขนขวายในการทำตนให้เดือดร้อน ก็ย่อมทำตนผู้รักสุขเกลียดทุกข์ให้เดือดร้อนให้เร่าร้อน โดยเปล่าประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ส่วนบุคคลประเภทที่สองคือเป็นบุคคลที่ กระทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อน ขนขวายในการกระทำบุคคลอื่นให้เดือดร้อนนั้น ก็ย่อมทำบุคคลอื่น ผู้รักสุขเกลียดทุกข์ให้เดือดร้อนให้เร่าร้อนด้วย ไม่ใช่แต่ตนเองเท่านั้น ที่รักความสุขเกลียดความทุกข์แม้บุคคลอื่นก็รักความสุขเกลียดความทุกข์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นผู้ที่ทำบุคคลอื่น ผู้รักความสุขเกลียดความทุกข์ให้เดือดร้อนให้เร่าร้อน ก็ย่อมไม่ทำให้จิตของโคตมุขพราหมณ์ยินดีได้ ส่วนบุคคลที่สามคือบุคคลที่กระทำตนและบุคคลอื่น ให้เดือดร้อน ขวนขวายในการทำให้ตนและบุคคลอื่นเดือดร้อนนั้น ก็ย่อมทำตนและบุคคลอื่น ผู้รักสุขเกลียดทุกข์ให้เดือดร้อนให้เร่าร้อนด้วย ซึ่งก็เป็นบุคคลที่ไม่ทำให้จิตของโคตมุขพราหมณ์ยินดีได้ ส่วนบุคคลที่สี่เป็นผู้ที่ไม่กระทำตนและบุคคลอื่นให้เดือดร้อน ไม่ขนขวายในการกระทำตนและบุคคลอื่นให้เดือดร้อนนั้น ย่อมเป็นผู้ที่ไม่กระทำตนและบุคคลอื่น ผู้รักสุขเกลียดทุกข์ให้เดือดร้อนให้เร่าร้อน เพราะฉะนั้นบุคคลจำพวกที่สี่นี้ย่อมยังจิตของโคตะมุขพราหมณ์ให้ยินดีได้